สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะ จะเป็นเรื่องของ Community Day นะครับ ก็วันอาทิตย์นี้นะครับ หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายนนะฮะ สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะฮะ จะเป็นวัน Community Day นะฮะ ของเจ้า Oshawott นะครับผม ก็กิจกรรมมีอะไรบ้างนะฮะ ก็ Community Day นะฮะ ก็จะเป็นวันที่จะมีอัตราการเกิดโปเกมอนเนี่ยออกมาเยอะมากเลยนะฮะ อ่า เป็นหนึ่งตัวนะ หนึ่งตัวนะครับ ก็คือจะจัดทุกเดือนนะฮะ เดือนละหนึ่งตัวนะฮะ ในหนึ่งวันนะฮะ โดยเจ้า Oshawott หรือว่ามิจูมารุเนี่ยนะฮะ จะปรากฏตัวนะฮะ ทั่วโลกเลยนะครับ ตามวันเวลาของแต่ละประเทศนะฮะ แบบเยอะมากๆนะครับ สามารถใช้น้ำหอมได้นะครับ ถ้าใครออกบ้านไม่ได้ก็ใช้น้ำหอมก็เพียงพอนะ เพียงพอนะครับ แล้วก็ โบนัสนะครับ โบนัสนะฮะ Community Day เนี่ยก็จะมีพวกโบนัสเพิ่ม Stardust นะฮะ ลดระยะฟักไข่นะฮะ แล้วก็มีไอเทมนะฮะ อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็จะมีไอเทมพิเศษขายด้วยนะฮะ อันนี้เป็นปกติของ Community Day นะฮะ ทีนี้มาดู Community Day อ่า Community Day ของ Oshawott นะฮะ หรือ อ่า วันที่ สิบเก้า นี้นะครับ หรือวันอาทิตย์นี่แหละนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เจ้า Oshawott หรือว่ามิจูมารุนะฮะ จะปรากฏตัวบ่อยขึ้นนะฮะ คือปรากฏตัวมากเลยนะฮะ ก็ใช้น้ำหอมได้นะฮะ ถ้าใครอยู่บ้านนะครับ แล้วก็จะได้ อ่า ถ้าเราพัฒนาร่างนะครับ เป็นร่างที่สามนะ จะได้ท่าพิเศษนะฮะ ปืนใหญ่พลังน้ำ หรือว่า อ่า อะไรนะ Hydro Cannon นะครับ Hydro Cannon นะครับ อ่า แล้วก็โบนัสพิเศษของเดือนนี้นะครับ จะได้ เอ็กซ์ พี สาม เท่าจากการจับนะฮะ ใครอยากขึ้นเลเวลนะฮะ ต้องจับเยอะๆเลยนะฮะ เพราะจะได้ เอ็กซ์ พี สาม เท่าเลยจาก หนึ่งร้อย ก็จะเป็น สามร้อย เลยนะฮะ แล้วถ้าเราเปิดไข่นะฮะ ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ อ่า เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าเลยนะครับ แล้ว น้ำหอมนะฮะ จะอยู่ได้สามชั่วโมง ปกติน้ำหอมจะอยู่ได้ชั่วโมงเดียวนะ ก็พอเปิดน้ำหอมในช่วง Community Day เนี่ย จะอยู่ได้สามชั่วโมงนะครับ แล้วก็ lure module นะฮะ ที่ใช้นะฮะ lure module ที่ใช้นะครับ ปกติจะอยู่ได้ หนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเลยอ่าแต่ใน Community Day จะอยู่ได้สามชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมีกล่องนะฮะกล่องพิเศษนะฮะเฉพาะ Community Day นะครับราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ โปเกคอยนะฮะจะได้บอลดำเนี่ยนะฮะห้าสิบลูก นะฮะไข่ แห่งความสุขแหม Lucky Egg ห้าอันนะฮะแล้วก็จะได้รัว รัวอ่าฝนนะฮะห้าอันแล้วก็ อ่า อะไรนะการ์ดเปลี่ยนท่าเร็วนะฮะการ์ดเปลี่ยนท่าเร็วหนึ่งอันนะฮะ ใครที่ไม่ค่อยมีนะฮะควรซื้อควรซื้อนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะฮะโปเกมอนตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะฮะเจ้า อ่า อะไรนะเจ้า Oshawott นะฮะหรือว่ามิจูมารุเนี่ยนะครับ จะจะปรากฏขึ้นได้ประมาณห้าครั้งนะครับถ่ายรูปได้ประมาณห้าครั้งเพราะฉะนั้นก็จับกันเยอะๆนะฮะได้ เอ็กซ์ พี เยอะเลยนะครับทีนี้มาดูถึงมิจามารุหรือว่า Oshawott นะฮะร่างแรกก็หน้าตาประมาณนี้ นะครับผมร่างแรกหน้าตาประมาณนี้นะครับก็จะเป็นอ่า เป็นโปเกมอนน้ำนะครับเป็นโปเกมอนน้ำนะฮะ อ่าเป็นอ่ามาจากอ่านาคนะนาคอ่าน้องมาจากนาคแล้วก็หน้าอกอ่ะมีหอยด้วยนะฮะมีเปลือกหอยอยู่นะครับ แล้วอ่าในส่วนของร่างที่สองนะฮะเน่นะฮะมีหนวดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะจะชื่อ ดีวัตนะครับ อ่าร่างที่สองก็จะเป็นโปเกมอนน้ำเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ ร่างที่สามครับผมซามูรัตนะครับ ซามูรัตนี้ดูเหมือนจะมาจากอ่าเกราะซามูไรนะเออเกราะซามูไรบวกกับ ไอ้นาคนะครับประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ตัวนี้เป็นโปเกมอนน้ำเพียวเหมือนกันนะครับเป็นโปเกมอนน้ำเพียวเหมือนกัน นะครับ ตัวของร่างที่สามนะฮะเอามาดูนะฮะสมูรัตนะฮะ ตัวนี้เป็นโปเกมอนน้ำเพราะฉะนั้นเขาจะแพ้ พลัง แพ้ท่าของ ธาตุไฟฟ้านะครับแล้วก็แพ้ท่าธาตุ พืชนะฮะ จะโดนเข้าปกติเนี่ยถ้าสมมติเรายิงยิงท่าไปใช่ไหมฮะคนอื่นอาจจะโดนร้อยแต่ว่า ไฟฟ้ากับพืชเนี่ยจะโดนร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ damage นะครับ แล้วจะทนท่าไฟนะฮะทนท่าน้ำแข็ง ทนท่าเหล็กและทนท่าน้ำนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เอาไปสู้กับไฟได้นะฮะสู้กับน้ำแข็งได้นะสู้กับเหล็กได้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูท่าของเจ้าสมุลอตบ้างนะครับ ท่านะครับท่า fast move นะฮะจะมีท่าดันเป็นท่าแมลงฮะเป็น Fury Cutter นะครับแล้วก็ Waterfall นะครับทั้งสองท่านะฮะใช้ต่างกันนะครับถ้าคุณเอาไป พี วี พี นะครับผมแนะนำเป็น Fury Cutter นะครับแต่ถ้าเอาไปตีบอสตียิมแนะนำเป็น Waterfall ครับอ่า ต่างกันนะครับ Fury Cutter ไว้ พี วี พี นะฮะ Waterfall ไว้ ตีบอสตียิมนะครับ อ่าทีนี้มาดู Charge Move กันบ้างนะฮะ Charge Move จะมีท่า Mega Horn ซึ่งเป็นท่าของแมลงนะฮะ Blizzard นะครับท่าน้ำแข็งและ Hydro Pump นะฮะเป็นท่าน้ำแล้วในวัน Community Day ถ้าเราโวมาถึงร่างที่สามนะฮะจะได้ท่าพิเศษนะฮะเป็น Legacy Move ก็คือ Hydro Cannon หรือว่าปืนใหญ่พลังน้ำนั่นเองนะครับ ถ้าแนะนำนะครับถ้าสมมุติเราเอาไป พี วี พี นะฮะแนะนำเป็น Mega Horn และนะครับ Hydro Cannon นะฮะ Hydro Cannon นะครับผม ส่วนถ้าใครจะเอาไป เอ่อเอาไปตีบอสตียิมก็จะเป็น Hydro Pump หรือ Hydro Cannon ก็ได้นะครับ นะได้ทั้งสองได้ทั้งสองสองแบบแหละนะครับแต่ท่าแรกนะที่แตกต่างหน่อยนะครับผม Hydro Cannon ก็ได้นะครับ Hydro Cannon ก็ได้ Hydro Pump ก็ได้นะครับ ก็จริงๆก็ ถ้าเอาแบบประหยัดนะประหยัด นะประหยัดไม่ได้สิตัวนี้ตีบอสตียิมท่าแรกต่างกัน <laughs> นะฮะก็แยกกันแล้วกันนะฮะผมแนะนำเป็นเนี่ยแหละ ก็เลือกเอานะฮะเอาไป พี วี พี เลือกเป็น Fury Cutter Mega Horn และ Hydro Cannon นะครับ ถ้าเอาไปตีบอสตียิมนะฮะเลือกเป็น Waterfall แล้วก็ Hydro Cannon ก็ได้นะครับ หรือว่าเอา Hydro Pump ก็ได้นะครับ เลือกเอานะฮะ Hydro Cannon ก็จะเร็วหน่อยนะครับอ่ะโอเคนะฮะ damage พอกันแหละนะฮะแต่ Hydro Pump เนี่ย damage แรง <laughs> Hydro Cannon damage เร็วนะฮะอ่ะทีนี้ มาดู P อ่าอะไร ไอ วี บ้างนะฮะ ไอ วี แนะนำสำหรับลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย จริงๆ โอ้โห ในเว็บนะ ในเว็บโปเกอ่าโป โปเกมอนเทรนเนอร์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไว้นะ จะมี ห้าสิบ ตัวเลยนะ ห้าสิบ rank เลยนะฮะ คือ ไอ วี เนี่ยนะครับ คือถ้าได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ บอกไว้ก่อน นะฮะ อ่า ไอ วี สำหรับโปเกมอน ลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ก็ rank ที่หนึ่งนะฮะ จะเป็น ศูนย์ สิบสี่ สิบสี่ ไม่ใช่ ศูนย์ สิบห้า สิบห้า นะจ๊ะ บอกไว้ก่อน นะฮะ แล้วก็ ศูนย์ สิบห้า สิบสอง อ่า ผมจะไม่ไม่ดูเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรแล้วนะ นะฮะ แล้วก็ หนึ่ง สิบสี่ สิบสอง อะไรแบบนี้นะครับ คือถ้าสมมุติเราจับได้นะ จับได้เนี่ย ข้างหน้าเป็นศูนย์กับหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะฮะหน้าเป็นศูนย์กับหนึ่งเก็บไว้ก่อน หลังเป็นสิบห้า สิบห้า หลังเป็นสิบสี่ สิบสี่ อะไรเนี้ยเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่า นะฮะ อ่า พวกศูนย์ต่างๆเนี่ยนะศูนย์ สิบสาม สิบห้า ศูนย์ สิบสาม สิบสี่ อะไรพวกนี้เก็บไว้ก่อนนะ หนึ่ง สิบสอง สิบสี่ ศูนย์ สิบสี่ สิบสาม อะไรเงี้ยนะครับ พวกศูนย์พวกหนึ่งอยู่ข้างหน้าเก็บไว้ก่อนสำหรับลีก หนึ่งพันห้าร้อย นะ อ่า แล้วตัวที่สิบเห็นไหมฮะ ตัวแรงที่สิบจะเป็นสี่ สิบห้า สิบห้า อ่า นะฮะซึ่งเปอร์เซ็นต์ข้างหลังไม่ต้องไปดูมันนะฮะเปอร์เซ็นต์ในตารางข้างหลังไม่ต้องไปดูมันนะฮะคือร้อยกับสักเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากหรอกนะอ่านะฮะก็ลองไปไปดูเอาละกันนะครับ ไอ วี ไม่เกี่ยวนะฮะ ไอ วี เนี่ยมันแค่ช่วยระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยให้เราชนะนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันมีศูนย์ สิบสี่ สิบสี่ต้องชนะไม่ใช่นะครับ มันอยู่ที่แผนการเล่นนะครับแล้วก็ตัวที่เจอแล้วก็ดวงด้วยนะครับ อันนี้มาแนะนำเฉยๆนะฮะทีนี้ ไอ วี ตัวหนึ่งอ่าตัวลีก สองพันห้าร้อย กันบ้างนะฮะในลีก สองพันห้าร้อย นะฮะ แรงที่หนึ่งจะเป็นหนึ่ง สิบห้า สิบห้าเห็นไหมอ่าผมบอกแล้วอะไรที่มีหนึ่งมีศูนย์ข้างหน้าเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อ่าศูนย์ สิบสาม สิบสามเห็นไหมจะได้ สองพันห้าร้อย พอดีแล้วก็เลเวลสามสิบเจ็ดนะฮะถ้าใครสงสัยว่าทำไมข้างหน้าต้องเป็นศูนย์หรือหนึ่งนะฮะเพราะว่าตัวที่ข้างหน้าเป็นศูนย์หรือหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะดันเลเวลได้สูงกว่านะฮะดันเลเวลได้สูงกว่านะครับ อ่า นะฮะแล้วก็ศูนย์ สิบห้า สิบสาม ศูนย์ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเอาพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วศูนย์ สิบห้า สิบห้าอยู่นู่นเลยครับระดับแรงแปดนะฮะซึ่งผม ผมเฉยๆนะศูนย์ สิบห้า สิบห้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าอะไรฮะมัน อ่าดู ซี พี ดิครับสองสี่แปดแปดเห็นไหมฮะ สองสี่แปดแปดกับสองสี่เก้าเก้าเลือกเอาสองสี่เก้าเก้าดีกว่านะฮะ อะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวอันนี้ก็เลือกดูนะครับก็กิจกรรมจะเริ่มพรุ่งนี้นะฮะ วันที่สิบเก้านะฮะเริ่ม สิบเอ็ดโมงจนถึงอ่า ห้าโมงเย็น ส่วนการพัฒนาร่างเพื่อเอาท่าเนี่ยจะได้ถึงหนึ่งทุ่มนะครับได้ถึงหนึ่งทุ่มนะจ๊ะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมจะมาย้ำเตือนกันอีกทีนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ